สวัสดีค่ะ NancyHobby เนาะค่ะเนาะมื้อนี้สิพามาเมือง คนเดนมาร์กเขาเอิ้นว่า Havtorn เนาะค่ะ Havtorn เนี่ย ถึงเดือน 12นะจ๊ะ เขาเจ้าก็สิมาเก็บไปเฮ็ดแยมเนาะค่ะ เนี่ย เนี่ยจ้ะ นี่คือเดือนประมาณเดือน 12นะจ๊ะเขาสิมาเก็บไปเฮ็ดแยมเนาะ รสชาติก็สิออกเปรี้ยวจ้ะ จะขึ้นตามหาดเนาะ หาดทะเล หลายค่ะค่ะมาเมืองไว้ เดือน 12จังสิมาเอา เนี่ยจ้ะจุดที่มามื้อนี้ นะคะ จุดที่มาเนาะดกตะนายพี่น้อง ดกคักค่ะ เอาไปเฮ็ดแยมเนาะนี่เนาะ สามารถเฮ็ดได้ เนี่ยค่ะ เนี่ยมันปลาเพิ่นมัด ปลาทั้งนั้นเลยค่ะปลาหมากอันเนี่ย ดกคัก มาเมืองไว้ เดี๋ยวเดือน 12แล้วสิมาเฮ็ดแยมให้มึง เนี่ยจ้ะณตอนนี้ก็อยู่เนี่ยท่าเรือเนาะ ท่าเรือของประเทศเดนมาร์ก ที่เขาบ่เอิ้นว่าท่าเรือดอกเนาะค่ะเขาเอิ้นว่าที่จอดเรือนั่นเนาะ ที่เขาไว้จอดเรือเนาะ เวลาหน้าหนาวเขาก็สิหรือว่าบ่ได้ใช้เนาะจ้ะเขาก็สิเอามาจอดไว้ <coughs> ถ้าเขาสิเอาขึ้นฝั่งเขาก็สิเอาเครนมายกใส่รถลากเนาะจ้ะ แล้วเขาก็สิ นี่ล่ะสิเอามาขึ้นมาทาสีมา ตกแต่งอีหยังทั้งหลายแหล่เนาะ นี่จ้ะไปเมืองของกินฟรีอีกอย่างหนึ่งเนาะ สิพามาเมือง ไอ้ หมากฮึบฮึบเนาะจ้ะเขาเอิ้นว่าหมากฮึบ เนี่ยมันก็สิเกิดอยู่น้ำ เกิดน้ำทุกที่แหละจ้ะที่มีแบบว่าส่วนหลายก็สิน้ำทะเลน่ะเนาะ หาดทะเล แล้วบางเที่ยมันก็เกิดน้ำข้างทางจังซี่เนาะจ้ะ เนี่ย สิเป็นจังซี่ค่ะ เวลาเฮาแกะเบิ่งทางในเนาะจ้ะมันก็สิเป็นเม็ดจังซี้ แต่ว่าไอ้เม็ดตัวเนี้ยคือหมามุ้ยบ้านเฮาล่ะจ้ะ ก็สิ บอกง่ายๆก็สิมามุยฝรั่งนั่นล่ะเนาะจ้ะ มันก็สิเกิดนำจั่งซี้ สิเป็นพุ่มใหญ่เนาะค่ะ ต้นก็สิมีหนาม เนี่ย มื้อนี้ลมก็บ่ปานใดปานใดเนาะค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งเนี่ย ป่ามันทั้งนั้นแหละจ้ะเนี่ย ป่ามันทั้งนั้น เนี่ย พี่น้องต้นอันเนี่ย ต้นเนี่ย รออีกจักหน่อย เห็ดหูหนูก็สิขึ้นละ ขึ้นนำต้นนี่ละจ้ะ รอให้มันเปียกให้มันหนาวกว่านี้จักหน่อยเนาะค่ะ เดี๋ยวเห็ดหูหนูก็สิขึ้น ขึ้นนำต้นนี่ล่ะ เนี่ย พอสิเข้าหนาวใบไม้มันก็สิหล่นจั่งซี้ล่ะค่ะ หล่นแล้วพอไอ้ฤดูใบไม้ผลิมันก็สิแตกออกมาใหม่เนาะค่ะ เนี่ย นี่ก็เรือเขาเจ้าใส่รถลากไว้เนาะค่ะ คือเขาเจ้าสิเอาขึ้นไป เขาเอิ้นว่าเอาไปทาสีหรือเอาไป ถ้ามันชำรุดเขาก็เอาไปซ่อมนะจ๊ะ <coughs> เนี่ย นั่นก็พุ่มหมากอันนี้คือกันจ้ะเนี่ย พุ่มเดียวกันนี่ละ อันเดียวกันนี่ละ มันก็สิเป็นพุ่มจั่งซี้ละ แน่นน่ะเก็บไปเฮ็ดแยมแล้วรอบหนึ่งเนาะจ้ะ ปีนี้ ได้ไว้สองขวดเอาไว้กิน เนี่ย เนี่ยจ้ะ ก็สิเกิดนี่แหละจ้ะ พุ่มเพิ่นหมดละค่ะเนี่ย แม่นหมด ยาว เนี่ย หนามเต็ม เก็บก็เก็บได้แต่ซุมขอบๆ ทางๆ เนาะค่ะ ถ้าเก็บทางในก็คือเก็บบ่ได้นะ หนามมันหลายเนาะจ้ะ เนี่ย เนี่ยจ้ะ ลูกชายเพิ่นตักขึ้นมาได้เนาะจ้ะ นั่นนี่นะ บ่รู้ว่ากินได้บ่ ผมก็เคยเห็นอยู่เดนมาร์กนี่แหละจ้ะ แต่กี้บ่เคยเห็นจักเทื่อว่ามันมีเนาะ ว่ามันมีแต่ปูนเนาะ ลองจับเบิ่งเนาะค่ะ มันสิหนีบบ่ฮึ เนี่ย ยังเป็นๆ อยู่ เอ้า มันสิออกมาบ่ล่ะฮึ มันน่าจะตัวหนึ่ง ลูกชายตักมาหมดเฮียนหมดซานแล้วจ้ะมื้อนี้ นี่จ้ะ ลูกชายใหญ่สองคนเนาะ ผู้น้อยไปนำพ่อ ผู้ที่สามอยู่ไสบุ ผู้ที่สามไปหาแนวตักเนาะจ้ะ เขาตักขึ้นมามันก็สิได้มาจั่งซี้ล่ะจ้ะ นี่เนาะก็เก็บมาได้แล้ว
I kan godt penge, jeg har fanget tre af dem.
แล้ว เขาก็สิปล่อย มาสิกลับก็สิปล่อยมันลงน้ำคือเก่าเนาะค่ะ